เราข้ามไปที่เรื่องต่างประเทศบ้าง
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็มีการจับตาความเคลื่อนไหวของเขาเรียกว่าจีนและรัสเซียครับ
อ่าใช่ค่ะ
เพราะ ล่าสุดเนี่ยเป็นเวลาเกือบปีแล้วนะครับที่ทางรัสเซียเนี่ยส่งกองทัพรุกรานประเทศยูเครนนะครับและถึงวันนี้ครับมีคำถามเกี่ยวกับจุดยืนของจีนในเรื่องความช่วยเหลือทางการทหารครับ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยผู้นำของสองประเทศครับประกาศย้ำความเป็นหุ้นส่วนแบบไร้ขีดจำกัดครับ
โอ้โฮค่ะ
ตั้งแต่ก่อนสงครามจะเปิดฉากขึ้นไปแล้วก็เราไปติดตามการเคลื่อนไหวเรื่องนี้ครับจากการไปเยือนรัสเซียของนายสีจิ้นผิงครับระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มีนาคมนี้ครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับไปรับชมรายงานกันเลยครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนมีกำหนดการเดินทางไปเยือนรัสเซีย ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มีนาคมนี้ เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างจีนกับรัสเซีย โดยเฉพาะการยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ สู่การเป็นหุ้นทางยุทธศาสตร์อย่างรอบด้าน ก่อนการเดินทางมาเยือนรัสเซีย นายสีจิ้นผิงเขียนบทความเสมือนกำหนดทิศทางในการเดินทางมาเยือนรัสเซีย พูดถึงกระแสของประวัติศาสตร์ซึ่งไม่อาจหยุดยั้งและจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนโดยเขาตั้งข้อสังเกตว่าขณะนี้โลกกำลังเผชิญกับปัญหาท้าทายด้านความมั่นคง การถูกครอบงำและการกลั่นแกล้ง ในขณะที่นานาประเทศกระตือรือร้นค้นหาหนทางความร่วมมือเพื่อก้าวพ้นจากวิกฤตการณ์นี้ โดยการแสดงความเห็นของผู้นำจีนเท่ากับเป็นการประกาศไม่ยอมให้ชาติใดชาติหนึ่งมาบงการระเบียบกติการะหว่างประเทศ โดยความเห็นของผู้นำจีนมีขึ้นในท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ยูเครนและการที่สหรัฐเข้ามาแทรกแซงอธิปไตยของจีนเหนือไต้หวัน โดยจีนนั้นได้ต่อต้านแรงกดดันของตะวันตกที่ต้องการให้จีนประณามรัสเซีย ทั้งนี้สำนักข่าวซินหัวของทางการจีนยังรายงานอีกว่าการเยือนรัสเซียตามคำเชิญของผู้นำรัสเซียในครั้งนี้เป็นการเยือนต่างประเทศครั้งแรก หลังจากที่สีจิ้นผิงได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานาธิบดีจีนสมัยที่สาม ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อวางแผนแม่บทสำหรับการพัฒนาความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์รอบด้านระหว่างจีนและรัสเซียในยุคใหม่ นับเป็นการเยือนครั้งที่เก้าในฐานะประธานาธิบดีจีนโดยนายสีจิ้นผิงและปูตินมีโอกาสได้พบปะกันประมาณ สี่สิบ ครั้งตลอดช่วงเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา ซึ่งนายสีจิ้นผิงนั้นต้องการจะชูประเทศจีนและแสดงจุดยืนว่าเป็นกลางในเรื่องปัญหาความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครน พร้อมทั้งวิจารณ์ชาติตะวันตกในกรณีคว่ำบาตรรัสเซีย พร้อมย้ำอีกด้วยว่าประเทศจีนนั้นมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับประเทศรัสเซียทั้งในด้านการทหารการทูต การค้า และเศรษฐกิจ นับตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครนเมื่อปีที่แล้ว
อืม
คุณก้องก็ชัดเจนกันไปนะจีนกับรัสเซีย
ครับ อืม ครับต้องจับตานะว่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมออกมานะครับในช่วงที่ระหว่างคุณประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเยือนรัสเซียในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะล่าสุดเพิ่มเติมนิดเดียวค่ะคุณก้องมีโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของทางจีนนะคะก็ออกมาเคลื่อนไหวนิดเดียวค่ะอันนี้ก็คือเหมือนปกป้องเต็มที่เหมือนกันนะคุณก้อง
ครับ ครับ อือฮึ
คือล่าสุดเนี่ยเป็นการเรียกร้องนะคะให้ศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่าศาลโลกค่ะหลีกเลี่ยงการดำเนินงานแบบสองมาตรฐานคุณก้อง
ฮะ
แล้วก็ให้เคารพเกียรติประมุขแห่งรัฐรัสเซียมากกว่านี้หลังมีการออกหมายจับผู้นำรัสเซียในข้อหาอาชญากรสงคราม
<chuckles> อืมครับ
อันนี้ก็ชัดเจนกับท่าทีที่มีขึ้นค่ะ
ครับ